กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะนารูโตะเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะบุก store ไทยแล้วนะฮะหลังจากเปิดตัวไปที่ประเทศจีนนะบุก store ไทยมาแต่ไม่มีภาษาไทยนะฮะก็ก่อนจะไปเล่นเกมนะมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะมันจะเป็น Honkai Star Rail Genshin Impact TOF นะฮะแล้วก็แพ็คล่าสุดของเรานะที่ยอดนิยมมากก็คือ Black Clover นะฮะรายละเอียด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยครับ รับเติมทุกแพ็คไม่ว่าจะแพ็คเด้งแพ็คอะไรได้หมดนะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะเติมครบ200ทำกิจกรรมใต้คลิปเลยนะฮะรายละเอียดใต้คลิปเลยนะฮะลุ้นรางวัลใหญ่ส่งท้ายปีนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะ ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะครับผมตอนนี้ต้องรีบเข้าเซิร์ฟ2ต้องรอนะฮะเวอร์ชันเนี้ยที่ผมบอกว่ารอภาษาอังกฤษนะฮะ ยังไม่มาเลยครับเป็นเวอร์ชันที่ภาพโคตรสวยเลยนะฮะ ใหม่มากนะเวอร์ชันนี้ใหม่ที่สุดแล้วสำหรับแนวตั้งนะฮะ ใครมี rotation control ก็ลองปรับแนวนอนดูได้นะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าแนวนอนแล้วภาพแบบนี้นะโอ้โห เล่นสุดใจขาดดิ้นเลย เนี่ยภาพสวยมากนะฮะ บางคนไม่เคยเล่นอันนี้ store ไทยนะมันบุกมา store ไทยแล้วนะฮะ แต่ภาษาจีนนี่เดี๋ยวต้องดูกันว่ามันจะ มีภาษาอื่นไหม เนี่ยฉากแรกก็ต่อสู้กระหน่ำซับเปอร์เซล มีแต่ตัวดังๆทั้งนั้นนะ เอาละครับมันก็ให้ใส่ชื่อเนาะแล้วก็ เหมือนเดิมนะ นะภาพอย่างสวยนะ บอกเลยว่าสาวก นะนารูโตะไม่ควรพลาดเวอร์ชันนี้แล้ว store ไทยด้วยนะเติมได้ด้วยนะเข้า store ไทยแล้วอะ ถ้าใครไม่ติดภาษานะเล่นได้ยาวๆนะเพราะภาพมันสวยมากนี่บอกเลย งานดีมากๆเลยนะ ก็ดูที่ไอคอนนะเวลาเขาสอนเนาะ นี่เรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะผม เป็น idle งานดีนะผม สวยไหม โคตรเนียนนะฮะ เนี่ยแล้วตัวเกมมันก็ยังเนียนเลยไหมเป็น 3D นะฮะ ใครลองปรับ rotation control เนี่ยได้แล้วบอกผมด้วยนะ เนี่ยอันนี้ก็ใส่อาวุธไปนะฮะตามที่เขาแนะนำแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดนะทุกเกมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เราจะลงเกมทุกวันนะฮะท่านก็จะไม่พลาด เกมต่างๆไปนะผมเนาะหรือไม่ไปดูย้อนที่ช่องก็ได้ครับ อยู่ใน playlist นะเกมใหม่จะอยู่ในเกม playlist เกมน่าเล่นนะฮะ ไปหาดูได้นะผม นี่ไอตัวนี้แม่งแจกทุกเวอร์ชันเลยว่ะ ได้มา3ตัวแล้วผม อ้าวผมไม่ได้เอาลงเหรอ นี่ไอตัวนี้แจกทุกเวอร์ชันเลยนะ ในมือถือภาพมันอย่างสวยเลยนะ อันนี้โปรแกรมจำลองก็ ตัวใหญ่อะเรามองเห็นชัดเจนนะฮะจอ32นิ้ว เนี่ยก็ดูเอานะนี่จะได้ใบกระชาแล้วนะผม ผมลองดูว่ามันมีอะไรให้ไหม โค้ดก็ไม่มีนะ ไอ้ย่าได้น้องคนนี้มา ตัวแจกทั้งนั้นเลยนะผม เนี่ยก็กดตามที่เขาบอกไปนะ ต่อสู้ลงได้น่าจะลงได้5ตัว อันนี้น่าจะเป็นอันติใหญ่นะฮะ น่าจะเป็นอันติใหญ่ ไม่มีโค้ชนะฮะ <laughs> แย่จัง มีทั้ง iOS และ Android นะเอ้ยไม่ใช่มีเอ้ยมีแต่iOS ไม่มีครับผมiOS ไม่มีโค้ดก็ไม่มี ก็เล่นแบบไม่มีโค้ดน่ะดีแล้วนะฮะ ใช้ฝีมือล้วนๆนี่ฮะสัตว์นะจะมีสัตว์วิญญาณเนาะ ทำครบปุ๊บก็จะมีสัตว์ เป็นท่าเมตตาอยู่ด้านหลังนะตรงนี้นะตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ ก็มีแสงมืดด้วยนะฮะ รอภาษาอังกฤษนะฮะแม่ง ธรรมะถ้ามีภาษาอังกฤษผมเล่นแน่นะฮะ ภาพมันสวยโดนใจมากนะฮะ สาวกนารูโตะน่าจะชอบกันนะผม เติมแพ็คแรกของ มันอยู่ store ไทยเติมได้แล้วเนี่ย เติมครั้งแรกน่าจะได้ตัวดีด้วย โอ้โห skill น่าจะเด้งเอ้ย buff ดาบตัวเอง เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวไอหุ่นเชิดเนี่ยแม่งระเบิดแม่งโคตรดีอะ แรงนะหุ่นเชิดเนี่ย อัพมันก่อนก็ดีครับผม นี่1ขีดโทจะแจกตัวนี้หรือเปล่านะมาดาระ เอ้ยชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้กล่อง ก็ยังไม่มีเศษ อันนี้ตัวละครเรานะผมว่าทำตัวนี้นำดีกว่า ตีหมูเอาเรื่องตัวนี้ อันนี้ตัวทองของเรานะฮะ ก็อัพด้วยนะฮะ ได้แค่นี้เนาะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องอัพก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้างนอกนะฮะ นี่มันจะมีโหมดเยอะแยะไปหมดนะฮะ เลื่อนๆดูนะครับผม เลื่อนปลื้ด กระชามีอยู่3ใบไม่ต้องเปิดก็ได้ครับเก็บให้10ใบค่อยเปิดเนาะ มีในซองจดหมายครับ โอ้แจก300เพชรเองนะฮะแจกโคตรน้อย สโตไทยอีกแล้วครับท่าน อันนี้ก็ได้แล้ว เหลืออันนี้ ใส่ต่อครับผม ใกล้ได้แล้ว โอ้โหเห็นไหม1,300แรงกว่าเขาเลยอ่ะ ขนาดตัวม่วงนะเนี่ย เนี่ยแรงกว่าตัวทองผมอีกอ่ะ รับเพชรไปก่อนนะ60อันนี้เป็นรางวัลออนไลน์นะฮะ เฮ้ยได้ยังวะ ไม่ได้วะ ไหนว่าได้มาได้ตัวนี้ไม่ได้นะเนี่ย เป็นรูปหน้าเฉยๆได้แต่ของ ตาย ใบไม่มี ต้องเล่นเรื่อยๆครับผมใบยังไม่มี อันนี้ก็โหลด ต่อนะฮะได้ของรางวัล อันนี้ก็แพ็คซื้อนะฮะ อันนี้ซื้อได้ใบ5ใบนะ900ขาดนิดเดียวเองเนี่ยได้อีก5ใบ VP ฟรีเปล่าVP 0ฟรีนะฮะ อันนี้ฟรีแดงๆตรงนี้นะฮะ ไปขาดนิดเดียวเองจะได้อีก ภาพโคตรสวยโคตรชอบเลยฮะอย่างเงี้ย วันนารูโตะไม่ค่อยทำภาพอย่างเงี้ยมีแต่ภาพเก่าๆธรรมดาธรรมดา เรียบร้อยง่ายๆเลย เอาละครับระบบเปิดแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็น quest รายวันนะฮะ เดี๋ยวตะกี้ผมเข้าตรงไหนวะนี่ใช่ไหมหมาจิ้งจอก ยังไม่ถึงอีกหรือวะเนี่ย นี่ได้อีก2ใบ รับ EXP นะฮะ ตีบวก นี่อัพเลเวลแล้วนะฮะ30อันนี้ด้วย นี่ครับ skill เปิดแล้วนะฮะ2ตัว บวกก่อนนะฮะว่าจะได้ skill จะขนาดไหน หือแรงขึ้นเยอะ <laughs> อันนี้ก็แรงขึ้นเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าตรงไหนวะตะกี้นะครับผมนี่เปล่า นี่ฮะซื้อได้แล้วเอ้ย ยังครับยัง เอ๊ะตะกี้ผมตรงไหนวะ ตะกี้ผมเข้า VP หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะตะกี้ผมกดตรงนี้หรือเปล่า <laughs> นี่เปล่าวะ มันจะมีให้ซื้อ ที่ผมกดไปอะ5 ใบอะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเจอแล้วอยู่ตรงลูกแก้วขวามือนะ นี่ฮะ5 ใบ แล้วก็ไปเปิดกระชา โหหาตั้งนาน ตัวนี้หัวใจ ตัวนี้ใบ8อันนี้ใบส้มนะฮะ มันต้องมาแล้วแหละ โอ้โหมาจริงครับแต่มาตัวอื่น โอ้ย ตรงนั้นก็ไม่ได้แล้วม่วงหมด โอ้5 ดาวมาจริงครับแต่มาตัวโอ้โห ไม่อยากจะได้เลย โอ้นี่ก็ไม่ได้นะฮะ โคตรเค็มนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเก่งยังไงนะฮะ เอาไว้แค่นี้ก่อน เอา5ดาวเข้านะฮะ เฮ้ยกลางโล่นะฮะโอ้โหโล่ไม้ ถือว่าดีอยู่ครับกลางโล่นะฮะตัวนี้ แจ่มเลย เหมือนเป็นแท้งอะผมว่าตัวนี้ เห็นไหม โล่แม่งโคตรหนา ก็ประมาณนี้เลยครับ store ไทยล่าสุดนะอย่าลืมมาเล่นกันแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งเพลินนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม